จะไปเรื่องของ wellness นะครับ ก็อยากจะเรียน ชี้แจง เรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของเกาะกระดานที่ พวกเราได้รับทราบทางสื่อแล้วนะครับว่า ทาง website นะครับ World Beach Guide ของประเทศอังกฤษได้จัด ลำดับของชายหาดทั่วโลกนะครับซึ่งปรากฏว่าเกาะกระดานเรานะครับเป็นชายหาดที่ดีที่สุดนะครับในโลกนะครับท่านฟังดีๆก่อนนะ เป็นชายหาดที่ดีที่สุดในโลกนะไม่ใช่สวยที่สุดในโลกนะ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบแล้วสิ่งที่เขาบรรยาย ว่าชายหาดที่เกาะกระดานดีอย่างไรที่มันได้คะแนน นะครับที่ได้คะแนนเนี่ย อันหนึ่งก็คือเรื่องของ ทรายที่มีเนื้อละเอียดอันนี้เป็นคุณสมบัติอันหนึ่ง นะครับแล้วก็ทะเลเนี่ยนะครับเขียวใสมรกตนะครับมีปะการังนะครับมีปลานะครับมีปลาการ์ตูนมีปลานีโม่ ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ใต้ท้องทะเลเหมาะสำหรับการดำน้ำ นะครับแล้วสิ่งสำคัญที่ผมคิดว่าเกาะกระดาน ได้เป็นชายหาดที่ดีที่สุดก็คือในเรื่องของนักท่องเที่ยวที่ยังไม่เยอะมากนัก ที่ชายหาดนะครับมีความสมบูรณ์ผมพูดอย่างนี้มีความสมบูรณ์ปะการังมีความสมบูรณ์นะครับระบบนิเวศที่เกาะกระดานมีความสมบูรณ์ มากกว่าใครที่ไหน นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่ ประกาศผลออกมาว่าของเรานะเป็นที่หนึ่งในโลกนะครับเรื่องชายหาดที่ดีที่สุดแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยเรื่องของ สิ่งที่พวกเราทุกคนกังวล นะครับที่ มีความห่วงว่า ตอนแรกเกาะกระดานเรามีความอุดมสมบูรณ์แล้วถ้าหากนักท่องเที่ยวมาแล้วเนี่ย จะทำให้สิ่งดีๆของจังหวัดตรังจะพังหรือเปล่า นะครับอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่เรามีการพูดคุยกันนะครับมีการเรียกประชุมคณะกรรมการพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังแล้วก็มีการพูดคุยกัน ทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับรวมถึง ผู้ประกอบการนะครับเรื่องของการท่องเที่ยว มาพูดคุยกันว่าเราจะบริหารจัดการเกาะกระดาน ให้มีความยั่งยืนอย่างไร อันนี้เป็นโจทย์สำคัญอันนี้เป็น question mark สำคัญใหญ่ที่เราจะต้องรีบคุยกันอย่างเร่งด่วน รักโลกเขาเรียกรักโลกนะครับเป็นห่วงเป็นใยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จะมีภาพ ของผู้ประกอบการเรือเยอะนะครับไปจอดทอดสมอปะการังจะเสียหายหรือเปล่า นะครับจุดดำน้ำนะครับอะไรยังไงอย่างเงี้ยขยะนะครับที่มีอยู่นะครับแต่ว่าในเรื่องของโซนนิ่งคนที่จะดำน้ำ นะครับแล้วก็รวมไปถึงที่มีการพูดเลยไปถึงเรื่องของ การบริหาร นักท่องเที่ยว ที่อาจจะต้องให้นักเล่นน้ำหรือดำน้ำดูปะการังนะครับอาจจะมีสัก 3-4 โซนสมมติไปนะครับเปิดโซนนี้แล้วปิดโซนนี้ไว้ก่อนฟื้นฟูนะครับ เมื่อกี้เนี่ยที่ผมขึ้นมาก็ได้เรียกคุยกลุ่มเล็กนิดนึงว่า สิ่งที่เราห่วงใยเนี่ยเรา แต่ว่าเกาะกระดานต้องคู่กับจังหวัดตรังอย่างยั่งยืนนะครับก็มีการ จะมอบหมายให้คณะทำงาน นะครับด้านต่างๆเพื่อจะให้ ว่าพอคนมาเยอะเนี่ย นะครับท่านหัวหน้าเจ้าหมายบอกสวยเลือกได้นะสวยเลือกได้ เมื่อคืนได้มีโอกาสไปคุยกับผู้ประกอบการอยู่เหมือนกันว่าประกอบการนักธุรกิจจะไปขึ้นเครื่องเนี่ยรถติดด้วยนะ5 ชั่วโมงจะไปถึงสนามบินครับ ผมก็เพิ่งรู้นะ เพราะฉะนั้นทำให้โคราชเนี่ยจริงหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ส่วนใหญ่ถ้ามาน่าจะมาทางรถยนต์ทั้งโคราชนะใช่ไหมนครราชสีมาไม่แน่ใจว่าเครื่องบินเขาเป็นไง นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เขาบ่นกันอยู่นะอันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เล่าให้พวกเราฟังนะครับเรื่องของเกาะกระดานว่าเราไม่ได้นิ่งเฉยแต่เราจะดำเนินการเรื่องของการบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยว
บอกชื่อไกด์ด้วยดิเขาจะได้บอกถูก เชิญครับเชิญ
อะไรอย่างเงี้ย สบาย